เบลล่าลุ้นพรหมลิขิต EP 12 อยากเห็นเลขนี้ได้แล้ว อย่างแรงไม่แผ่วสำหรับพรหมลิขิตทางช่อง 3 กับการกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่จิ้น โป๊ปธนวรรธน์และเบลล่าราณี พร้อมกองทัพนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย ออกอากาศมาถึงตอนที่ 11 ไปเมื่อคืนวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สำหรับเรตติ้งพรหมลิขิต EP 11 คว้าไป 7.3 งานนี้เล่นเอาทั้งแฟนๆ และแม่นายเบลล่า ยังลุ้นว่าจะแตะ 8 ในสัปดาห์นี้ได้หรือไม่ โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพแตะมือกับยายกุยและแม่กลิ่น พร้อมแคปชั่นว่า จับมือฉลองเรตติ้งกับแม่กลิ่นซะหน่อย อิอิ วีคนี้ต้องขึ้นเลข 8 แล้วนะ แฮชแท็กพรหมลิขิต แฮชแท็กพรหมลิขิต EP 11 แฮชแท็กพรหมลิขิต EP 12 ค่ะ